การป้องกันการพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาล การพลัดตกหกล้มเป็นความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้าม เพราะการพลัดตกหกล้มทำให้เกิดผลกระทบในหลายมิติ ซึ่งนอกจากการเกิดบาดแผลตามร่างกายแล้วยังพบว่า อาจจะเกิดการบาดเจ็บของอวัยวะภายใน การบาดเจ็บที่ศีรษะ รวมทั้งการหักของกระดูกเชิงกราน ต้องพักรักษาในโรงพยาบาลนานกว่าเดิมและบางรายอาจจะเสียชีวิตได้ในเวลาต่อมาสาเหตุของการพลัดตกหกล้มที่พบได้บ่อยในโรงพยาบาล หนึ่ง เซล้มเสียหลัก สอง ลุกออกจากเตียงเพียงลำพัง ไม่เรียกญาติหรือพยาบาลมาช่วย สาม มีอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะ สี่ ลื่นไถล การป้องกันการพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาลสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ต้องมีญาติหรือผู้ดูแลเฝ้าตลอดเวลาไม่ปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่ตามลำพัง หากญาติไม่สะดวกเฝ้าหรือญาติต้องการไปทำธุระภายนอกโรงพยาบาล ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้ง สอง ยกไม้กั้นเตียงขึ้นทั้งสองข้างตลอดเวลาห้ามปลดล็อกไม้กั้นเตียงเอง ล็อกล้อเตียงทุกครั้ง ปรับเตียงให้อยู่ในระดับที่เท้าแตะพื้นพอดี ไม่สูงหรือต่ำเกินไปสาม จัดวางสิ่งของที่จำเป็นไว้ใกล้มือ หยิบใช้ได้ง่าย สี่ วางกริ่งไว้ใกล้ตัวและสามารถเอื้อมถึงได้ตลอดเวลา หากต้องการจะลุกออกจากเตียงให้เรียกเจ้าหน้าที่หรือญาติมาช่วยทุกครั้ง ห้า เมื่อลุกออกจากเตียงให้จัดเครื่องแต่งกายให้รัดกุม สวมรองเท้าให้กระชับไม่หลุดได้ง่าย และไม่สวมรองเท้าที่มีพื้นลื่น หก หากพบพื้นเปียกหรือพื้นลื่นให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดพื้นทันที เจ็ด หากมีปัญหาด้านการทรงตัวควรใช้อุปกรณ์พยุงเดินเช่นไม้เท้าหรือรถเข็นเป็นต้น หากต้องการอุปกรณ์พยุงเดินหรือรถเข็นให้เรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ แปด ไม่อนุญาตให้ผู้ป่วยที่ใส่สายออกซิเจน ลุกออกจากเตียงทุกกรณี ให้ทำกิจกรรมบนเตียงเท่านั้นเพราะนอกจากจะเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม ยังเสี่ยงต่อการเกิดภาวะพร่องออกซิเจนด้วย เก้า ไม่รับประทานยาช่วยในการนอนหลับเองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากแพทย์ หากท่านมียานอนหลับเองมาจากบ้าน ให้แจ้งแพทย์และพยาบาลทุกครั้ง การพลัดตกหกล้มในโรงพยาบาลป้องกันได้ อย่าเกรงใจพยาบาล อย่าเกรงใจญาติ อย่าคิดว่าทำได้เพราะการพลัดตกหกล้มแต่ละครั้งมีอันตรายมากกว่าที่คิด ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร